ในหนึ่งวันเราต้องดื่มน้ำเท่าไหร่ถึงเพียงพอ ปกตินะคะ ร่างกายจะมีการสูญเสียน้ำนะคะ ผ่านทางปัสสาวะเนี่ยประมาณ หนึ่ง ลิตรนะคะ ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรเลย การดื่มน้ำเนี่ยแค่ แปด แก้วต่อวันหรือประมาณ สอง ลิตรเนี่ยมันจะเพียงพอไปแค่ทดแทนปริมาณน้ำที่สูญเสียออกจากร่างกาย จากการปัสสาวะแล้วก็เหงื่อหรือการหายใจเท่านั้น คุณต้องการดื่มน้ำนะคะ เพื่อสุขภาพหรือเพื่อบำรุงผิวพรรณนะคะ แนะนำว่าควรดื่มมากกว่า สอง ลิตรต่อวัน โดยคุณผู้ชายนะคะ แนะนำให้ดื่มวันละประมาณ สิบสาม แก้วหรือประมาณ สาม ลิตรค่ะ ส่วนคุณผู้หญิงนะคะ แนะนำให้ดื่มประมาณ เก้าถึงสิบ แก้วหรือประมาณ สองจุดห้า ลิตรค่ะ แต่ปริมาณน้ำก็ขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่คุณทำด้วย หากคุณเป็นคนออกกำลังกาย อาจต้องเพิ่มปริมาณน้ำไปอีก หนึ่งถึงสอง แก้ว หากคุณเป็นคนที่ดื่มน้ำไม่เก่งนะคะ ค่อยๆทยอยเพิ่มปริมาณน้ำที่ดื่มนะคะ และอาจจะปรับโดยการที่ทานผลไม้ที่มีน้ำเยอะและรสชาติไม่หวาน อย่างเช่นแตงโมนะคะ หรือชมพู่ก็ได้ค่ะไปแล้วนะคะว่าควรดื่มน้ำต่อวันปริมาณเท่าไหร่นะคะ ใครดื่มถึงไม่ถึงยังไงก็มาแชร์บอกกันนะคะ ใครนะคะอยากติดตามคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็ติดตามลูกปัดออกอาการด้วยนะคะ